เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะฮะกับช่องโดบเจ้ก channel ทาง YouTube นะฮะ วันนี้มีอะไรดีๆจะมาแนะนำนิดหนึ่งนะฮะกับเกม Alice นะฮะ กับการ ปลดล็อก frame rate นะฮะ ดูจากมุมซ้ายผมได้เลยนะฮะว่า 75 เฟรมนะ ที่จริงเกมนี้มันล็อกอยู่ที่ 30 เฟรมนะฮะท่านผู้ชมนะ ถ้าใครเล่นคงจะรู้นะถ้าใครเล่นเกมนี้จะรู้ว่ามันล็อก frame rate ไว้ที่ 30 เท่านั้นนะฮะ นี่จะมาสอนปลดล็อกนิดหนึ่งนะ EP แรกๆผมก็เล่น 30 เฟรมนะผมเพิ่งมาปลดล็อกเล่น เป็น 75 ผมก็ตอนแรกผมยังไม่รู้ว่า frame rate ผมมันสุดเท่าไหร่นะ จากที่ผมลอง test ดูมันสุดที่ของผมมัน 90 กว่าเฟรมนะ คือพยายามเร่งมันถึง 100 กว่าเฟรมแล้วมันทำไม่ได้ <laughs> จะถึงมันถึง 144 เครื่องทำไม่ได้นะฮะลองกัน เครื่องผมมันทำได้ตอนนี้ก็ RX 580 นะก็ได้อยู่ 90 เฟรมนะเกมนี้นะฮะ มันอยู่ที่เครื่องเราแรงหรือไม่แรงด้วยแหละ <laughs> อยู่ที่เกมด้วยแหละเกมมัน อาจจะ อันนี้ก็ยังตอบไม่ได้นะเกมไม่ได้สเปคแรงมากมายหรอกแต่ว่า เมื่อเราเล่น frame rate ในเกมเนี่ยผมจากที่ผมลองเวลาผมฟันอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยวจะพาไปทำสักครู่เลยกันนะ เวลาเราฟันอย่างเงี้ย เราต้องรู้ด้วยว่า frame rate เราแกว่งตกไปเท่าไหร่นะ จากที่ผมลอง test 8ลองตั้งไปที่ 100 มันตกมากระโดดมา 90 บ้าง 80 บ้างนะ ผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็น 85 ก่อนที่เป็น 75 นะ85 บางทีมันก็แกว่งมาลงมา 70 70 79 อะไรอย่างเงี้ยนะ มันลงเต็มต่ำสุด 79 ผมก็เลยล็อกไว้ที่ 75 เลยจบทีเดียว จริงผมจะเล่นกันถึง 100 เฮิร์ตซ์อ่ะมัน ทำไม่ได้ <coughs> อ่ะ จากที่ผมลองทำดูหลายๆอย่างนะ60 เฟรมมาดีสุดเลยนิ่งไม่ต้องเปลืองอะไรมากนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปเข้าไปดูเลยกันว่าทำยังไงนะไม่เป็นการเสียเวลานะ ดูจาก frame rate ผมด้านซ้ายได้เลยนะ ผมล็อกให้มันนิ่งที่ 75 นะ นะมันจะมีหลักการเขียนหลายแบบเข้าตรงนี้นะฮะ มาตรงเดี๋ยวเพิ่งนะ เข้ามาตรงนี้นะ My Computer เราเนาะ มาตรงนี้เราจะเห็นThis PC เนาะเข้ามาตรงนี้เข้ามาที่เอกสารนะเนี่ยนะ เอกสาร เร็วๆนะ แล้วก็มาที่ save game list อยู่ที่นี่นะ My Game อยู่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ My Game นะ อันแรกเลยครับมันเป็นตัว A เนาะ Alice Madness Return เข้ามาตรงนี้นะ เข้ามาที่Alice Game นะ โอเค แล้วก็มาที่ Config ตรงนี้ แล้วมองหาคำว่าAlice Engine เนี่ยนะ กดเข้าไป เดี๋ยวแรงๆ double click เนี่ย แล้วก็เลื่อนลงมานะตรงนี้ เลื่อนตามผมนะ เต็มจอเลยกันอ่ะ สักครู่เลยกัน เดี๋ยวปิดตรงนี้กันแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะมองไม่เห็นกัน อ่ะ โอเค อ่ะ ตามผมนะ ถ้าใครได้เล่นเกมนี้นะ เข้าไปตรงนี้ก่อนเลยเนี่ย Engine เนี่ยนะ ดูตรงเมาส์ดูดีๆนะ คนใช้โทรศัพท์ก็ต้องเปิดตั้งค่าเป็น 1080p ถึงจะมองเห็นชัดนะ ถ้าคนในคอมใช้คอมดูจอ PC ใหญ่ก็ไม่มีปัญหานะสำหรับใช้โทรศัพท์ต้องดูดีๆนิดนึงนะฮะ อ่ะ เลื่อนลงมานะ อันนี้สำหรับคนที่เล่นเกมอลิสนะ เดี๋ยวจะสอนแล้วกันว่ามันทำไงนะ มันไม่ได้ตั้งค่าตรงนู้นนะ ในเกมมันไม่มีนะ Engine นะ ตรงนี้เนาะ โอเค เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จนเจอคำว่า เดี๋ยวนะ เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา เนี่ยจนเจอคำว่าตัวนี้ ไม่ใช่ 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 ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง ผมเขียนว่าอยู่ 75 นะ เดี๋ยวผมจะบอกว่ามันเขียนคำว่าอะไรนะ สักครู่นะ ยังไม่ถึง เลื่อนมาไกลพอสมควรนะฮะ อ่ะ เจอแล้ว นี่ มันจะเขียนคำว่า min smooth นะฮะ ดูดีๆนะ ดูตรงเมาส์ผมนะ เนี่ย ไม่รู้ใครเห็นหรือเปล่าวะ ที่มันมีเลข 75 ที่ผมเขียนไว้ตรงเนี้ย ที่เขียนว่า min smooth frame rate ตรงนี้นะ ภาษาอังกฤษนะฮะ ดูนะ จะช้าตรงผมเนี่ย ตรงนี้ เห็นหรือเปล่าเอ่ย หาคำว่าตรงนี้ให้เจอนะ อ่ะ เดี๋ยวนะ อ่ะ ถ้าใครงง ย้อนมาอีกรอบหนึ่ง ตรงนี้ Engine เนี่ย เปิดเข้ามาเนาะ เนี่ย ตรงเนี้ย Alice Engine เนาะ My Game สมมุติเข้าไป ปั๊บ Alice Game Config แล้วก็มาที่อันเนี้ย เปิด Alice Engine เนี่ยเนาะ นั่นแหละฮะ พอจะเปิดเข้ามาจะเป็นหน้านี้ ผมจะรีบไปเลยกันวะ วันนี้ดูคำนี้ Engine ตัวเนี้ยนะ เลื่อนลงมา ไอ้ที่เราวงสีน้ำเงินมันอยู่ป่าวะหายไปแล้ว <laughs> หายเดี๋ยวนะ ผมว่าเราไปทับอันนี้แล้วไง Engine เนี่ยเนาะ ลงมาข้างล่าง ตามหาใหม่ทีนี้ นี่ไง มันจะเจอคำว่า min smooth min smooth head frame frame rate นะตรงนี้ ให้เราตอนแรกมันจะเป็นเลข30ใช่ไหมให้เราลบออกเลย เราไปหากำหนดว่า ใครใช้อะไรนะ ใช้เครื่องใช้แบบไหน ถ้าเครื่องช้าก็กดที่30นะ30สมมติ30แล้วก็30เครื่องใครช้านะแบบ onboard อะไรเงี้ย เครื่องใครไม่แรงนะให้ตั้งแบบนี้นะ ตั้งแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ ทำตามผมนะทำไมตามตาระวังเพี้ยนนะ <laughs> ให้ตั้งแบบนี้นะเครื่องใครไม่แรงนะจำไว้นะ จะไปต่อนะ เครื่องใครแรงก็สมมุติเครื่องใครแรง ก็60 60ไปเลยอย่างนี้ นะ หรือว่าใครแรงขึ้นไปอีก ก็อย่างนี้ สำหรับคนที่แรงๆนะ144อย่างนี้ สำหรับใช้จอ144เฮิร์ตซ์หรืออะไรเครื่องแรงๆนะ ถ้าใคร ที่มันแรงขึ้นอีกก็อย่างนี้ นี่ <laughs> โอเคประมาณนี้นะสุดแล้วแหละ ของผมมันเป็น75นะ ผมก็เขียนไว้75แหละ พอผมดูการแกว่งไปแล้วมันแกว่งลงแกว่งต่ำมันขึ้นอยู่นะขึ้นถึง90ผมก็ชอบเล่นความแกว่งเวลามันเฟรมมันแกว่งมันจะเป็นแบบภาพไม่ smooth อ่ะทุกคนเข้าใจอยู่เนาะ ทำไมผมต้องเปิด VSync บางทีมันเฟรมมันสูงไปแล้วเวลามันลดลงมันจะเป็นภาพแบบเหมือนกระตุกนะแบบเวลาเฟรมมันแกว่งขึ้นแกว่งลง ผมต้องจับจุดเฟรมให้มันนิ่ง ภาพมันจะ smooth ลื่นไปเลยว่างั้น ผมเลยทำแบบนี้นะ ใครอยากให้มันลื่นก็ตรงนี้เครื่องกากๆเนาะ30ข้างล่าง60นะโอเคตามนั้น60ทับ60 30ทับ60ก็ เหมือนกันประมาณนั้นนะฮะลองทำดูแล้วกันนะตรงนี้ แต่เปิดเกมมามันจะขึ้น30เฟรมนะ แต่พอจะเข้าเกมไปมันจะเป็น frame rate โอเคตรงนี้จบแล้วนะ จบแล้วลงมาข้างล่าง ต่อไปเราจะมาหาคำว่าEngine Curve เดี๋ยวนะ เลื่อนลงมา ยังไม่เจอ เลื่อนลงมาอีก คำนี้ นี่ ตรงนี้นะฮะ แล้วดูคำตรงนี้ min desired frame เขาเรียกว่า frame min นะ โอเค frame min ตรงนี้นะ เขาเรียกว่า min desired frame โอเค ตรงนี้ผมเขียนไว้ที่ 75 เนาะ ถ้าใคร ตรงนี้ จำไว้นะ ถ้าเรามาปลดล็อกเฟรมแล้วตรงนี้สำคัญนะฮะ เพราะมันเป็นหัวข้อแรกเลย ตรงนี้อย่าเขียน 30 นะฮะ เขียน 60 นะ 60 นะฮะ ประมาณนั้นนะ ตามนั้น ข้างบนนั้นก็เคลียร์ไปแล้วเนาะ ตรงนี้ต้องการจะปลดล็อก frame rate ที่จริงมันจะเป็นตรงนี้ 30 นะ เขียนไป 60 นะ หรือใครแรงเหมือนผมระดับกลางก็ 75 นะฮะ ตามนั้น ใครแรง ขึ้นไปอีกก็เขียนไปแล้วแต่นะ แต่อย่าเขียน 30 นะตรงนี้เนี่ย แค่นั้น ตรงนี้ผ่านไม่มีอะไรมาก อย่าลืมแล้วกันนะ <laughs> ถ้าใครเครื่องธรรมดานะ เครื่องไม่แบบจอ onboard หรืออะไรก็ช่าง ตรงนี้อย่าเขียน 30 นะ เขียน 60 ไปเลย โอเค มาลงมาเรื่อยๆอีก นี่ต้องเป็นหาคำว่า Unreal Engine เอาไม่ Unreal Editor ไม่ใช่เว้ย Unreal Engine นี่ไง Unreal แล้วก็ Unreal Engine เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ตรงนี้นะ เลื่อนลงมาฮะ เราเจอคำว่า Min Smooth Frame ตรงนี้ เห็นไหม ผมเขียนไว้ 75 เนาะ ตรงนี้ถ้าเครื่องใครแรงก็ 60 ข้างบน สมมุติ 60 ข้างบน นะครับ ข้างล่างก็ 144 เครื่องแรงนะ ถ้าเครื่องใครไม่แรงก็ตามนี้ เดี๋ยว 60 60 ถ้าเครื่องใครไม่แรงกว่านี้ก็ข้างบนก็เป็น 30 ประมาณนั้นนะฮะ โอเค ส่วนผมนั้น 75 ก็ 75 ผมใช้เฟรมมันไม่แกว่งนะฮะ ถ้าไม่อยากให้มันเฟรมแกว่งก็ทำตามผมนะ โอเค ประมาณนั้นนะ ก็มีอยู่ 3 จุดแค่นี้นะ แล้วก็มาที่แฟ้ม ก็บันทึกไปได้เลยว่างั้นนะ ส่วนนี้ผมเปิดเกมอยู่แต่ผมทำอะไรมันไม่ได้ว่างั้น โอเคนะ ตามนั้นนะ ตรงนี้ กลับเข้าไปเกมคืออะไรกัน เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง อ้าวขละตอนนี้ก็ ไว้จอยเราไม่ทำงานเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ <laughs> ลืมมอง สักครู่นะครับผม มีขี้เกียจแล้วลิสเรา โอ้แต่เฟรมผมล็อกไว้ไหมบางทีมันจะตก74ก็มีนะ ต้องดูดีๆด้วยว่าเฟรมเรามันแกว่งไปตรงไหนแต่มันดีตรงที่ไม่เล่น30เฟรมมันทรมานมันช้านะ <laughs> 60กับ75ไม่ต่างกันนะท่านผู้ชมนะ เกมนี้มันจำกัดแค่นั้นแหละ144ก็ไม่ต่างกัน90เฟรมก็ไม่ต่างนะ เครื่องผมก็ดันไปถึง100เฟรมก็ไม่ต่างจาก60เฟรมนะ แต่มันเห็นความต่างตรง30เฟรมนะเพราะงั้น แค่นั้นแหละมันต่างนิดเดียวนะ ประมาณนั้นนะโอเคผมล็อกไว้75นะตอนนี้ หรือจะเป็น100เฟรมหรืออะไรก็ได้นะเพราะงั้น ประมาณนั้น เอาละตอนนี้ก็ได้เวลาลาแล้วตอนนี้ฮะเดี๋ยววิ่งมาตรงนี้นิดหนึ่งฮะ ผมต้องเล่นต่อนะตอนนี้ผมมา cast สักครู่หนึ่งเช็คก่อนปึ้งดึงโอเค75นิ่งฮะ ดูที่ frame rate นะปกติมันแกว่งนะ35ตก29 25อะไรอย่างงี้นะ <laughs> ต้องไปล็อกมันไว้ต้องปลดล็อกมันนะ โอเคคลิปนี้ก็นะฮะ ได้เวลาร่ำลาแล้วแหละผมต้องไป cast เกมนี้ต่อแล้วโอเคมันจะดึกมากแล้วตอนนี้ เอาไกลแล้วกันนะฮะใครสำหรับเล่นเกมนี้ก็ลองไปทำดูนะฮะ เครื่องใครแรงก็ปรับตามที่ผมบอกได้เลยตรงนู้นแหละโอเคคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ